สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ สวัสดี FC แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ สวัสดี FC แฟนคลับเพชรแสงตะวัน ABJ นะคะ สวัสดี 12,986 ท่านนะคะ พี่น้อง สำหรับผู้ติดตามแอดเพ็ญนะคะ ตอนนี้แอดเพ็ญเองก็บอกว่าแอดเพ็ญกำลังจะลุ้น 20,000 ซับเด้อพี่น้อง ซอยๆ ดันๆ นะคะ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพ่อๆ แม่ๆ FC สู่ผู้สู่คนนะคะ พี่น้องนะคะ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงสู่ผู้สู่คนนะคะ พี่น้อง <laughs> สำหรับข่าว สำหรับเรื่องเล่าของมื้อนี้นะคะ ต้องบอกว่าข่าวช้าค่ะทุกคนนะคะ พี่น้อง มันก็ต้องแนวนี้นะคะ พี่น้อง แอดเพ็ญอยากจะมาเว้าเรื่องราวของบอสโจเด้มื้อนี้นะคะ พี่น้อง ซึ่งเป็นเรื่องราวของข่าวของบอสโจมื้อนี้ก็คือ เพิ่นได้โพสต์นะคะ พี่น้อง เพิ่นได้แชร์โพสต์ของคุณย่านะคะ พี่น้อง คุณย่าสุภาพนะคะ ซึ่งคุณย่าเองเพิ่นก็ได้โพสต์ว่าจั่งซี้พี่น้อง เพิ่นส่งรูปของบอสโจนะคะ พี่น้อง บอสโจก็คือลูกชายผู้ที่ก่อร่างสร้างสานต่อวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงต่อจากคุณย่าสุภาพกับพ่อสงกรานต์นะคะ พี่น้อง เพิ่นเองได้โพสต์ว่าจั่งซี้พี่น้อง ป๊าด ว่าซั่น เพิ่นว่า ซุปตาร์พระเอกใหญ่ ขวัญใจ FC น้อ ว่าซั่น เพิ่นว่า โอ้ เพิ่นออนซอนลูกชายนะพี่น้อง นี่คือเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นจากใจของความเป็นแม่เนาะพี่น้องเนาะ ส่วนบอสโจเพิ่นก็เลยแชร์มา เพิ่นขึ้นหัว เพิ่นแชร์มา เพิ่นเลยว่า เนี่ย ว่าซั่น เนี่ย มีพลังขึ้นเยอะเลย ว่าซั่น กำลังใจจากอีแม่ ว่าซั่น อยู่นำกันก็จริงเด้พี่น้อง แต่บ่ค่อยมีเวลาได้แวะเวียนไปหาแม่เด้ คิดว่าบอสโจก็สิพบพ้อแม่มื้อละเทื่อสองเทื่อเท่านั้นเด้ ยามหิวน้ำก็เอิ้นแต่เด็กน้อยเอามาให้ บ่ได้ย่างไปหาแม่เด้นะคะ พี่น้อง แต่ก็ถือว่าเป็นความอบอุ่นเนาะ มีแม่มาเป็นบารมี อยู่กับวงนะคะ พี่น้อง สุดยอดนะคะ คุณย่าสุภาพเพิ่นก็เลือกอยู่กับลูกชายหล่านะคะ เพราะว่าบอสโจเป็นลูกชายหล่านะคะ ส่วนลูกชายใหญ่เพิ่นก็ดูแลอยู่ห่างๆ นะคะ พี่น้อง ก็ถือว่าเป็นอีกวงหนึ่งนะคะ คุณย่าสุภาพถือว่าเป็นผู้ที่มีความประสบความสำเร็จนะคะ ในการเป็นแม่หัวหน้าวงนะคะ พี่น้อง อย่างน้อยๆ ต้นฉบับคือสาวน้อยเพชรบ้านแพงแม่นบ่พี่น้อง เพิ่นมีลูกอยู่สี่คนนะคะ พี่น้อง ก็มีลุงอำนาจอีกผู้หนึ่งนะคะ พี่น้อง แล้วก็มีแขกหลอดอีกผู้หนึ่งนะคะ ลุงอำนาจเป็นลูกชายใหญ่ประมาณนั้น แม่นบ่คะ นะคะ แล้วก็มีแขกหลอด แล้วก็มามีพ่อผู้ใหญ่สายจวดนะคะ คาดว่าผู้ใหญ่สายจวดสิต่อจากลุงอำนาจนะคะ พี่น้อง หากว่าแอดเพ็ญเว้าถืกหรือเว้าผิดประการใดก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันเด้อพี่น้องเด้อ ถือว่าเป็นการแบ่งปันนะคะ ส่วนบอสโจคือลูกชายหล่าพี่น้อง ออนซอนบอสโจนะคะ พี่น้อง หาลางเทื่อเพิ่นก็ลง ภาพเก่าๆของเพิ่นมาโอ้ยอ่อนซ้อนเนาะตั้งแต่เล็กแต่น้อยเพิ่นก็เคยได้ รางวัลนะคะพี่น้องตั้งแต่ปี34 35แอดเพ็ญเองก็ได้ลงไปแล้วนะคะ ตั้งแต่เล็กแต่น้อยเพิ่นได้ถือ เอิ้นว่าหยังตะกี้ได้โล่โอ้ยโล่นี่ยิ่งใหญ่แท้เด้อพี่น้องเด้อการได้โล่แต่ละครั้งเนาะพี่น้อง ถือว่าสุดยอดนะคะ นี่คืออยากจะเว้าถึงความฮักของแม่ลูกนะคะพี่น้อง เพิ่นเองก็คืออ่อนซ้อน ลูกชายสำหรับคุณย่า นะคะ บัดนี้หาลางเทื่อแอดเพ็ญก็เห็นเนาะ เพิ่นก็ได้มีการ โอน รายจ่ายรายเดือนให้แม่นะคะพี่น้อง ประมาณ 20,000 คะแนนเท่าที่จำได้นะคะพี่น้อง เพิ่นโอนให้ลูกเพิ่นโอนให้แม่ คุณย่าโอนให้แล้วเด้อว่าซั่นค่าขนมเพิ่นว่านะคะ ส่วนคุณย่าก็บอกว่าโอ้ยเทวดาของแม่เทวดาของแม่ตัวละว่านะคะพี่น้อง <laughs> อ่อนซ้อนแล้วหยอกลูกเล่าเด้นะคะและที่สำคัญบอสโจนี่เพิ่นบอกเลยว่าเพิ่นสิยกความเป็นแม่นี่ไว้เหนือหัวบักคักเด้อพี่น้อง มันมีอยู่หลายครั้งที่บอสโจเพิ่น ที่เห็นอยู่บ่อยๆนั่นล่ะนะคะพี่น้องพยายามเพิ่นจะออกเทปหรือว่าออกเพลงเนาะพี่น้องนะแต่เอิ้นออกเพลงเนาะออกซิงเกิลตอนนี้นะคะเพิ่นก็สิ ต้องขอพรจากแม่ ขนาดว่าแม่บ่อยู่เนาะพี่น้องเพิ่นออกเพลงตอนนั้นก็ได้ช่วงปิดฤดูกาลนะคะ ขนาดโทรหาแม่โทรขอพรจากแม่ เพิ่นก็ยกมือไหว้จ้อกอไหว้โทรศัพท์นั่นล่ะพี่น้องเบิ่งดู นี่คือบอสโจเด้พี่น้องอ่อนซ้อนในความที่เพิ่นเคารพ คุณย่าเนาะเพิ่นเหลือแต่แม่ผู้เดียวเนาะพี่น้องเนาะ คิดฮอดพ่อเพิ่นก็เว้าอยู่ตลอดเพิ่นอยากให้พ่อสงกรานต์อยู่นำ คันเพิ่นได้เห็นความสำเร็จของลูกชายเพิ่นคือสิดีใจประมาณนั้นนะคะพี่น้องเอาเรื่องเล่าน่าฮักน่าแพงของบอสโจกับคุณย่ามาเว้าสู่ฟังเด้อสำหรับคลิปนี้นะคะพี่น้องท่านใดที่เขามารับชมนะคะพี่น้องแสดงความคิดเห็นเข้ามาได้นะคะพี่น้องสำหรับคุณย่าสุภาพกับบอสโจนะคะพี่น้องท่านใดเข้ามาก็ขอขอบคุณขอบคุณนะคะพี่น้อง ในความกรุณาขอความกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามท่านใดที่กดติดตามแล้วก็ขอบคุณหลายๆนะคะฝากแชร์ออกไปพิมพ์คำว่าเพชรแสงตะวัน ABJ เด้อพี่น้องเด้อนะคะ ขอบคุณหลายๆนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมถ่ายคลิปนะคะพี่น้องบอสโจกับหลานน้อยได้ฝากช่องกับเอ็ดเพนนะคะเชิญติดตามรับชมจนถึงถ่ายคลิปเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณทั้งบอสโจและหลานน้อยอุ๋งอิงนะคะพี่น้องที่ให้ความกรุณากับเอ็ดเพนนะคะขอบคุณ FC สุภูสุคนที่เขามารับชมนะคะขอบคุณหลายๆจ้าสวัสดีค่ะ
เสียงคนลือ เจ้าว่าน้องเป็นเมียเจ้าพวกทหารฝรั่งก็แล้วแต่เขา เฮานี่มีสตางค์เขาบ่อีหยังก็พากันเว้ามา พี่ชายหนุ่มที่ไอยอดรักขอบคุณนักที่พี่เข้ามา มาควงนางน้องพร้อมกับเงินตราเป็นบ่จักดอลลาร์ก็พอได้มีกิน การศึกษาน้องนี้ก็ต่ำต้อยหากเดือนละน้อยมากที่ด้วยหนี้สินจึงตัดสินใจจากบ้านโอยบินมาทำมาหากิน ที่เมืองอุดร เสียงคนลือกันแลงเศร้าว่าน้องเป็นเมียเขาพวกอาหารฝรั่งก็แล้วแต่เขาเขานี่มีสตังค์เขาบ่ฮู้อิหยังก็พากันเว้าไป หันมาฟังตัวฉันสิมาเล่าที่เป็นเมียเขามาด้วยความจำใจย้อนความลำบากเอาปลามันแพงหลายเฮ็ดจังใดพ่อแม่เพิ่นอายุแดนเซอร์จ๋าเสียงดังๆหน่อยจ้า
ค่ะ อีหล่าก็ขอฝากช่องเพชรแสงตะวัน ABJ แหน่เด้อจ้า ฝากกดไลก์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้คุณแม่แหน่เด้อจ้า
ค่ะ เพชรแสงตะวัน แล้วก็มี ABJ ห้อยท้ายก็ต้องพิมพ์ ABJ ก็ได้ มันจะขึ้นมาเห็นเลย
เป็นช่องนี้วะ
ไหนคะแม่นแล้วค่ะแม่น
โอ้นี่จะมาโจวิ่งเลย
แม่นค่ะ
ก็ติดตามให้แล้ว
มาจากเพชรสาวน้อยเพชรบ้านแพงทั้งหมดเลยค่ะนี่
ก็ติดตามให้เลยนะ
ค่ะ
วิ่ง
ขอบคุณค่ะ
แฟนๆติดตามช่องเพชรแสงตะวัน
ค่ะ
ABC
ABJ
โอ้ ABC ครับฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตาม subscribe กระดิ่งปิ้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 งให้คุณแม่ได้ฮอด100,000 subscribe เร็วๆ